ข้อสิบเอ็ดหน้าสิบเก้านะครับก็เริ่มยุ่งขึ้นมานิดนึงนะครับยังไม่ได้ยุ่งมากนะครับ เนี่ยครับตัวส่วนมันติดกรณเขาไม่นิยมที่ตัวส่วนติดกรณนะครับนะแล้วมันติดกรณแล้วมันไปบวกลบกับชาวบ้านด้วย ดังนั้นก็ต้องคิดถึงตัว conjugate ครับ conjugate ของตัวส่วนเด็กๆจะได้อะไรครับ ตัว conjugate ของตัวส่วนตอนนี้จะได้ สอง root ห้าบวกสี่ เราก็จะเอาสอง root ห้าบวกสี่คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนครับ ครับคูณเป็นครับทั้งเศษและส่วนครับ เพราะฉะนั้นอย่างข้างบนมันก็จะเป็นการคูณแจกแจงครับ ซึ่งทุกคนก็เคยเรียนมานะครับ คูณแจกแจงธรรมดาครับ ไม่มีอะไรต้องกังวล ข้างล่างนะครับ ก็เหมือนเดิมหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง มันเจตนาให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อยู่แล้วการคูณที่ตัว conjugate เราตั้งใจต้องการให้เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ลองคูณกันดูนะครับ เอาสาม root ห้าคูณก่อนครับ สาม root ห้าคูณมานี่ครับ root ห้าคูณ root ห้าเป็นห้าใช่ไหมครับ สามคูณกับสองเป็นหก root ห้าคูณ root ห้ากลายเป็นห้า หกห้าเลยได้สามสิบ นะครับ สาม root ห้าคูณกับสี่ครับสามสี่สิบสองก็เป็นสิบสอง root ห้า ครับบวกด้วยสิบสอง root ห้า เมื่อสาม root ห้าคูณครบแล้ว ก็ให้บวกสองคูณบ้าง บวกสองคูณกับสอง root ห้าก็เป็นบวกสี่ root ห้า บวกสองคูณกับบวกสี่ก็เป็นบวกแปด ดังนั้น ข้างบนนี้รวมกันนะครับก็เป็นสามสิบแปดบวกสิบหก root ห้า นี่ข้างบนนะครับ งงๆตรงไหนไหมครับ ข้างล่างนะครับ หน้า คือสองรูทห้าลบหลังหลังคือสี่ และอันนี้คือหน้าบวกหลังหน้าลบหลังคือหน้าบวกหลังก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองลบด้วยหลังกำลังสอง อันนี้หน้า กำลังสองครับลบด้วย หลังกำลังสองครับ สองรูทห้าเอาไปยกกำลังสองครับ นะสองรูทห้ายกกำลังสองนะ มันก็แจกกำลังสองไปที่สองแจกกำลังสองไปที่รูทห้า สองกำลังสองแล้วก็รูทห้ากำลังสอง สองกำลังสองได้สี่รูทห้ากำลังสองรูทห้าคูณกันสองตัวก็ได้ห้า สี่คูณห้าจึงได้ยี่สิบ ลบกับสี่กำลังสองก็สิบหกเพราะฉะนั้นตัวหารก็เลยกลายเป็นสี่นะครับ สี่แม้จะตัดสิบหกได้แต่ตัดสามแปดไม่ได้แต่ว่าใช้สองตัดได้ใช่ไหมครับ ดังนั้น ก็เอาสองมาตัดครับ สองตัดตัวนี้ได้สอง สองตัดได้สิบเก้า สองตัดได้แปด ดังนั้นตัวนี้ก็เลยออกมาเป็นสิบเก้าบวกแปดรูทห้า ส่วนได้สอง ตัวส่วนก็จะไม่ติดตัวแล้วนะครับ